สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เรามาเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ มาออกกำลังกาย ที่นี่ห่างจากบ้านประมาณ สี่ห้า โลค่ะ ปกติแล้วเสาร์อาทิตย์เราก็จะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะคะ วันใดวันหนึ่งมาออกกำลังกาย มาเดินเล่นค่ะ รับอากาศข้างนอกนะคะ ครั้งละประมาณ สาม สี่ ห้า กิโลค่ะ แล้วแต่อารมณ์เนาะ แล้วก็แล้วแต่ แล้วแต่อากาศข้างนอกนะคะ วันนี้อากาศประมาณ หก องศานะคะ หก องศาเนี่ยไม่ถือว่าหนาว กำลังดีนะคะ ตอนนี้เริ่มปรับตัวกับอากาศที่นี่ได้แล้วค่ะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ตอนแรกๆที่มาอยู่ที่นี่ มาเดินออกกำลังกายข้างนอกค่ะ หรือว่ามาวิ่งกับพี่ทอมเนี่ย อาทิตย์เว้นอาทิตย์ เอ้ยวันเว้นวัน เออ มาเดินเล่นกันบ่อย พอเริ่มเข้าสู่หน้าหนาว มันจะมืดเร็วเนาะ เวลาพี่ทอมกลับมาจากทำงานก็บ่ายสามครึ่งนะคะ แล้วก็มากินข้าวที่บ้าน พอสี่โมงเย็นมันก็เริ่มมืดเราก็เลยไม่ได้มาเดินนะ ก็เลยเลือกที่จะมาเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าตอนหน้าหนาวมันมืดเร็ว เดินตามมาเรื่อยๆค่ะ ดูต้นไม้นะคะ พอหน้าหนาวแล้วใบมันก็จะหายไป เหลือแต่กาง กางก็คือกิ่งนะคะ คนก็จะมาเดินเล่นที่นี่เรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเดินมีเพื่อนมีมีแฟนเป็นสามีภรรยาก็จะมาเดินเล่นกันบางคนมีหมาก็จะพาหมามาเดินเล่น ตามมาเร็วๆ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ ปกติจะมีคนเดินสวนตลอดเลย น่าจะอยู่ตรงช่วงแม่น้ำลายเยอะ เพราะว่าตรงแม่น้ำลายอ่ะมันจะมีถนน มีหลายทางที่เดินไป แล้วก็วิวมันสวย แล้วเราจะเดินไปที่นู่นกัน ธรรมเนียมของที่นี่นะคะ เวลาที่เราเจอคนที่เดินสวนกันนะคะ คนที่เขา friendly ก็จะ say hello hi อะไรเงี้ย หรือว่า say เอ่อหรือว่าทักทายแบบตอนเช้าก็จะเป็น Guten Morgen นะคะ ตอนบ่ายก็จะเป็น Guten Tag ตอนเย็นก็จะเป็น Guten Abend อะไรประมาณนี้เนาะ รู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ เวลาเดินผ่านกันก็จะทักทายแบบนี้ตลอด อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ Where we can open?
Nein,
<laughs> อยากจะเปิดห้องน้ำให้ดู พี่ทอมบอกว่าอย่าไปจับมันสกปรก นี่ ด้านในตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ เอ้ยไม่ใช่แม่น้ำ มันจะเป็นเหมือนเหมือนคลองค่ะ คลองเล็กๆ แล้วก็จะมีพวกเป็ด พวกนกอยู่เยอะมาก ตัวใหญ่มาก ต้นไม้ต้นนี้สวยค่ะทุกคนดูสิ มันเป็นหลุมอยู่ข้างในอ่ะ เนี่ยค่ะ จะมีเป็ดนะ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ตัวขาวๆข้างในนู่น เป็นห่านนะคะ ทุกคนตัวใหญ่มาก วันนี้กะว่าจะเดินสักห้ากิโลนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็เดินประมาณห้ากิโล แต่ครั้งที่แล้วหนาวกว่านี้ ครั้งที่แล้วไม่ได้เอาผ้าพันคอมานะคะ หนาว มันหนาวมาก แล้วมันก็ปวดหู ตอนนี้เตรียมมาพร้อมค่ะ มีหมวก แล้วก็มีไอ้ ที่คาดผมอะค่ะทุกคน ปิดตรงหูไว้เพราะว่ามันหนาว เนี่ยค่ะ อันนี้คือคือนกนะคะ แต่ว่ามันตัวใหญ่มากค่ะ แล้วมันก็บินได้ด้วยนะ มันมันตัวเท่าเป็ดบ้านเราเลย ครั้งที่แล้วมาโอ้เป็นร้อยๆตัว มันอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วเวลามันบินเนี่ยสวยมาก Show sound.
Mm.
What it does?
Eine Kuh.
Cool. ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มเลี้ยงวัว อันนี้ก็จะเป็นฟางนะคะ เอาไว้ให้วัว เอาไว้ให้วัวหรือว่าโคกินนะคะ ก็จะเก็บไว้แบบนี้นะ เอาพลาสติกหุ้ม วิวสวยมากๆเลย โอ้ ตรงนี้ยังไม่ถึงแม่น้ำลาย ตรงนู้นค่ะ ไกลๆนู่นถึงจะเป็นแม่น้ำลาย
Komm nicht.
แบวายใครนะเมา
Weil du klein bist.
ฮะ วายใครนะเมา
Kleiner Wurm.
วายใครนะวมฮะ
Aus Jumini.
<laughs> I'm not mini.
Neu.
Nein. Wir gehen diese Straße
Ja.
oder hier?
Ich denke, wir gehen hier kürzer.
Kurze?
Kürzer.
ตอนตอนมาเรามาอีกทางหนึ่ง พอตอนกลับเรากลับมาอีกทางหนึ่ง ตรงนี้จะเดินเดินเข้าถนนที่เป็นหมู่บ้านคน เวลาที่เราเดินบนถนนเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีจักรยานมาชนเราหรือว่าต้องเดินหลบจักรยาน ที่นี่มันก็จะมีถนนสำหรับรถยนต์ ก็สำหรับจักรยานแล้วก็สำหรับคนเดินมันจะแยกกันนะ คือเวลาปั่นจักรยานก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรถมาชนอะไรเงี้ย มันจะเป็นเลนที่ที่แยกชัดเจน โอ้นกเยอะมากอ่ะ อยากให้มันบิน ฮู้โอ้ นั่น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 ถึงรถแล้วค่ะทุกคน วันนี้เดิน ห้ากิโลนะคะ เป็น เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Bye bye.
กลับบ้านก่อน